มาทำปาท่องโก๋กินก่อนแล้วก็เดี๋ยวมานั่งคุยกัน ใครที่อยู่นอร์เวย์นะคะ จะรู้จักตรงนี้เลยก็คือ แผ่นทำพิซซ่า แป้งทำพิซซ่าที่เขาทำสำเร็จแล้วนะ ลีซื้ออรส original มานะคะ รส basic ก็ลีลีเคยทำแล้วค่ะลีเคยทำให้ดูแล้ว เอาตัวเนี้ย เอาแป้งเปล่าๆเนี้ยมาทอดเป็นปาท่องโก๋แล้วก็กินกับอ่านมนมข้นหวานแล้วก็กาแฟอร่อยมาก ใครที่ยังไม่เคยลองต้องลองนะ คือมันแก้ขัดได้อะค่ะ แฟนลีก็ชอบนะทุกคนติดใจแฟนลีติดใจ มันก็จะมีรสเค็มๆมันๆเนาะมันจะมีรสเค็มๆมันๆในตัว ลีก็ไม่ถนัด <laughs> ปั้น ปั้นเขาเรียกอะไรคะปั้นปาท่องโก๋ นี่ค่ะ ทำครึ่งหนึ่งทุกคนเพราะว่ากินไม่หมด มา กินไม่หมดพรุ่งนี้ลีเข้าบ่ายเดี๋ยว เอาไว้ทำกินพรุ่งนี้อีกรอบนึง ปั้นเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวจะเอามาลงหม้อเลย พอเราทอดแล้วเนี่ยทุกคนมันลงน้ำมันแล้วมันก็จะฟูอย่างเงี้ย จากก้อนเล็กๆมันก็จะ บวมเลย <laughs> นี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามานั่งคุยกันนะตามหัวข้อคลิปค่ะวันนี้ อ่า อยู่กับสามีมา สิบสอง ปีนะคะทำไมไม่แต่งงาน ก็มีเหตุผลค่ะ ทุกคนทุกคนเนี่ยต่างก็มีเหตุผลว่าทำไมถึงไม่แต่งงาน หรือใครที่อยากแต่งก็แต่ง อ่าส่วนกรณีของลีนะทำไมถึงไม่อยากแต่งงาน อ่าถ้าผ่านไปคลิปเก่าๆลีลีเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ กับผู้ชายอ่านอร์เวย์นะคะหนึ่งครั้งแล้วก็อยู่กันไม่ถึงปีก็เลิกหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยลีอยู่มาตัวคนเดียวนะคะ ประมาณ เกือบสี่ปีนะคะ อยู่ตัวคนเดียว คือตอนนั้นที่อยู่ได้เพราะว่าเราทำงานค่ะเราทำงาน ก็ก็ กรณีนี้คือลีเล่ามาเล่ามาหลายครั้งแล้ว กับแฟนคนใหม่เนี่ยทำไมถึงไม่แต่งงานแล้ว แล้วผู้ชายอยากแต่งไหมแฟนลีเนี่ยอยากแต่งไหมอยากมีลูกด้วยกันไหม ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวลีจะมาเล่าให้ฟังว่า ตอนที่เราเจอกันเนี่ยตอนที่ลีหลังจากที่ลีหย่ากับแฟนคนแรกนะคะลีตอนนั้นลีอายุสามสิบห้านะคะสามสิบห้า สามสิบสี่ สามสิบสี่ สามสิบห้าค่ะลีมาเจอแฟนคนปัจจุบันที่อยู่ด้วยกันเนี่ยตอนที่ลีอายุมาสามสิบหกค่ะสามสิบหกเราก็ตกลงกันนะคะว่าเออหลังจากที่เราคบกันหนึ่งปีนะเราก็มาซื้อบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกัน แล้วเราก็คุยกันนะคะเปิดอกคุยกันว่าเออ เราจะแต่งไหมหรือไม่แต่งดี คือเขาก็ไม่ แฟนลียังไม่เคยแต่งงานนะคะเขาเขาเคยมีแฟนเป็นคนคนนอร์เวย์นะคะเป็นผู้หญิงนอร์สสองครั้งนะคะคือมีแฟนสองคนก็คือถ้าคนที่นี่เขาก็จะเรียกว่าซ่อมบูนะคะก็คืออยู่ด้วยกันเฉยๆ กับแฟนคนแรกนะคะแล้วก็คนที่สองของเขาก็ไม่ได้แต่ง ก็พอมาเจอลีเนี่ยเราก็เลยคุยกันตกลงกันว่าเออจะยังไงคืออันดับแรกคือเราซื้อบ้านอยู่คือแฟนลีอ่ะเขามาจากออสโลนะคะเขามาจากเมืองหลวงเขาอยู่ที่เขาเป็นคนออสโลนะคะอยู่เมืองหลวงเขาก็ขายอพาร์ตเมนต์นะคะแล้วก็ย้ายมาอยู่ขายอพาร์ตเมนต์ของเขาแล้วก็มาซื้อบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันก็คือตกลงกันนะคะว่าเราไม่แต่งนะคะไม่แต่งอยู่ด้วยกันเฉยๆ แล้วกรณีของการมีลูกก็คือลีบอกกับแฟนนะตอนนี้ฉันสามสิบหกฉันจะปล่อยอีกสองปีคืออายุสามสิบแปดคือพอสามสิบหก สามสิบแปดเนี่ยสองปีเนี่ยลีปล่อยนะคะปล่อยธรรมชาติ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอไม่มีลูกนะคะพอลีบอกว่าเออเราจะปล่อยถึงตอนอายุสามสิบแปดเพราะว่าใกล้สี่สิบแล้วเนี่ยฉันไม่อยากมีลูกเพราะว่ากลัวความเสี่ยงมันสูงเนาะแบบเด็ก เราก็อายุมากแล้วแบบเด็กดาวน์ซินโดรมอย่างเงี้ยเราก็กลัวแล้วเราก็ลีก็ไม่ค่อยอยากไม่ความคิดคือไม่อยากมีลูกนะคะไม่อยากมีลูก ก็ พออายุสามสิบแปดแล้วไม่ท้องหลังจากนั้นลีก็คุมมาตลอดนะคะเราก็ไม่มีลูกแล้วกรณีว่าทำไมถึงไม่แต่งงาน ก็อย่างที่บอกคือเราเป็นคนที่ไม่ซีเรียสกับตรงนั้นต่างคนต่างไม่ซีเรียส แล้วมีคำถามนะคะกลับบ้านไปมีคำถามนะคนว่าเออทำคือธรรมเนียมไทยโบราณนะคะคนโบราณถ้าคนปัจจุบันก็คงเข้าใจค่ะว่าการที่ผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกันก่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของของ คนสมัยนี้นะคะแต่ถ้าเป็นคนโบราณเนี่ยเขาก็จะเคร่งนิดนึง เขาก็จะ บางคนเนี่ยที่แต่งงานเนี่ย มันก็จะมีหลายเหตุผลว่าทำไมเราถึงอยากแต่งงานกรณีที่ ที่เรามาอยู่ที่นี่นะคะไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าผู้หญิงไทยแล้วฝรั่งไปแต่งงานเอามานี่ก็คือคนละกรณีกันหมายถึงกรณีที่เราอยู่ที่นี่แล้วเรามีวีซ่าแล้วเราอยู่ตัวคนเดียวอะไรเงี้ยทำไมเราถึงไม่แต่ง บางคนก็อาจจะมีเหตุผลคืออยากแต่งบางคนอยากแต่งเพราะว่าพูดกันตรงๆนะคะพูดกันตรงๆก็คือสมบัติค่ะคือคือเขาคิดว่าเออเราอยากได้สมบัติหรือเปล่านะคือบางคนจดทะเบียนเพราะว่าเรื่องสมบัติแล้วก็สองคือมีลูกด้วยกัน แล้วสามคือกรณีที่ ผู้หญิงอาจจะพึ่งพาตัวเองไม่ได้นะ พึ่งพาตัวเองไม่ได้ คือต้องพึ่งพาสามีกรณีที่ไม่มีงานทำหรือไม่อะไรอย่างนี้เนาะลีคิดว่าอย่างนั้นนะคะ ก็แล้วก็สี่ก็คืออแต่งงานเพราะเอกสารบางอย่างหรือหรือเหตุผลบางอย่างเนาะ แต่กรณีที่คนไม่อยากแต่งงานก็คืออย่างยกตัวอย่างกรณีของลีนะคะ เพราะว่าเป็นตัวลีเองก็คือ ลีไม่แต่งเพราะว่าหนึ่ง ลีอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองได้ ถึงไม่มีแฟนคนนี้ลีก็อยู่ด้วยตัวเองได้ ลีมีงานทำนะคะ ลีมีงานทำมีสมบัติติดตัวนิดหน่อย ลีก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งสามี แล้วกรณีที่สองคือเราไม่มีลูกด้วยกันคือคือไม่จำเป็นอะที่เราจะต้องจดทะเบียนแล้วก็เออเอกสารวุ่นวายภาษงภาษีอะไรอย่างนี้ ประกันอะไรอย่างนี้มันเออวุ่นวายเนาะความคิดของลีนะคะลีไม่ไม่ไม่เอาตรงนั้นคือตัดไปได้เลย แล้วสามก็คือ ลีไม่ได้หวังสมบัตินะคะไม่ได้สมหวังสมบัติของสามีนะคะ เพราะว่าถึงพ่อปู่ฐานะดีนะคะ ครอบครัวของ แฟนลีฐานะค่อนข้างดีนะคะ แต่ลีก็ไม่ได้หวังสมบัติอะไรจากเขา พ่อปู่ก็ก็ถามว่าเออเมื่อไหร่จะแต่งงาน ถ้าฉันตายไปนะ สมบัติก็อาจจะเป็นอัตโนมัติไปให้เธอด้วยอะไรเงี้ยพ่อปู่เคยพูดนะ แต่ว่าลีไม่ได้หวังสมบัติตรงนั้น แล้วที่สำคัญคือแฟนลีกับลีอ่ะเราได้เขียนพินัยกรรมไว้แล้วนะคะพ่อปู่อ่ะเขียนพินัยกรรมให้ลูกชายลูกทั้งสี่คนนะคะแฟนลีมีพี่น้องสี่คน แฟนลีเป็นคนที่สองมีพี่สาวคนโต แล้วก็แฟนลีแล้วก็น้องชายอีกสองคนนะคะ คือพ่อปู่เขียนพินัยกรรมไว้แล้ว แล้วส่วนตัวลีกับแฟนเนี่ยก็เขียนพินัยกรรมระหว่างสองคนไว้แล้ว ว่าเออถ้าเขาเสียหรือเราเสียก่อนเขาเสียก่อนหรือเราเลิกกันแล้วก็อะไรเงี้ยคือเราเขียนไว้แล้วไงคะ ลีก็เลยไม่ซีเรียสตรงนี้ว่าเออจะแต่งทำไม แต่งแต่งแต่งเพื่ออะไรคือทุกอย่างเคลียร์หมดแล้ว คือไม่ต้องมากังวลไม่ต้องวุ่นวายอะไรอีกแล้ว ก็นั่นแหละค่ะคือเหตุผลที่ลีไม่ได้แต่งงาน ก็กลับไปบ้านนะก็จะมีคนถามบ้างเออแต่งงานใหม่ไหมแต่งงานใหม่ไหม ก็ไม่ได้แต่งนะคะ คือไม่คิดจะแต่งด้วยอายุปูนนี้แล้วด้วย แล้วก็ เราเก็บความสุขที่เรามีอยู่เหมือนเป็นเพื่อนนะคะ เหมือนเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นสามีในเวลาเดียวกัน แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรด้วยกันคือ คือเมืองนอกอะค่ะ คือบางคนนะเขาอยู่กัน สามสิบสี่สิบ ปีโดยที่ไม่แต่งงานแล้วเขามีลูกด้วยกันน่ะเขาก็ยังอยู่กันได้ทะเบียนสมรสเนี่ยสมัยเนี้ยมันก็รู้ๆอยู่ว่ามันแค่ทะเบียนสมรสนะ ผู้ชายจะไปมีใหม่หรือจะเขียนสมบัติให้ใครอะไรยังไงก็ เรา นะ คือมันอยู่ที่ใจค่ะ ของแบบนี้มันอยู่ที่ใจ เราเชื่อใจกัน คือเนี่ยแหละค่ะทุกคนลีก็บอกเหตุผลว่าเออเราอยู่กันมา สิบสอง ปี ทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้ความรักมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปผู้เออมันก็เสมอต้นเสมอปลายผู้ชายก็เสมอต้นเสมอปลายเราก็เสมอต้นเสมอปลายก็อ่ามันอยู่ที่มันก็อยู่ที่ความเชื่อใจด้วย แล้วก็มันอยู่ที่ตัวเราแล้วก็ตัวเขาด้วย คือทะเบียนสมรสมันไม่ได้สำคัญอะไรเลย แล้วที่สำคัญคือคือเราไม่ได้คิดถึงเราไม่มีลูกให้คิดนะคะ ไม่มีลูกแล้วก็เนาะเป็นอิสระทั้งสองฝ่ายดีที่สุดนะ ก็เนี่ยแหละค่ะทุกคนเหตุผลนะคะที่ทำไมถึงเราถึงไม่แต่งงานหรือบางคนแต่งงานเพราะอะไรอะไรเงี้ยเนี่ยแหละค่ะชีวิตเมืองนอกอยากทำอะไรก็ทำแค่ไม่ไปเดือดร้อนคนอื่น แล้วก็ไม่ทำอะไรที่มันผิด จริยธรรมหรือผิดกฎหมายนะก็ทำไปไม่ต้องแคร์สังคมนะคะ เมืองนอกไม่มีใครมาแคร์ใครค่ะอยากทำอะไรทำไปเนาะก็นั่นแหละค่ะลีมาทักทายเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้เข้าบ่ายก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ